เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ผู้อำนวยการเขตห้วยขวางได้เดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดกรณีกองประกวดมิสแกรนด์สมุทรสาคร 2021 ฝ่าฝืนการประกาศกรุงเทพมหานครกับพนักงานสอบสวนสน.มักกะสัน เนื่องจากเมื่อช่วงวันที่ 26 ถึง 27 มิถุนายน ทางกองประกวดได้ทำเรื่องมาขอการจัดการประกวดและส่งแผนการรับมือการแพร่ระบาดโควิด -19 โดยจัดกันที่มิรินเธียเตอร์ RCA เขตห้วยขวางแต่เมื่อถึงวันประกวดจริงกลับไม่ปฏิบัติตามมาตรการ จนภายหลังผู้เข้าประกวดและทีมงานติดโควิด -19 รวมกว่า 21 ราย
ล่าสุดค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่าในเบื้องต้นพนักงานสอบสวนสน.มักกะสันได้มีการเตรียมเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งผู้จัดและผู้ที่ปรากฏภาพว่าเข้าร่วมการประกวดเนื่องจากแม้ผู้จัดการประกวดจะได้มีการขออนุญาตการจัดงานแต่ผู้จัดนั้นไม่มีการดำเนินการตามคำสั่งที่ทางเจ้าหน้าที่ตั้งข้อกำหนดเอาไว้กว่า 20 ข้อเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโควิด -19 ซึ่งถือว่าผู้จัดนั้นมีความผิดตามพระราชกำหนดฉุกเฉินซึ่งรวมถึงผู้ที่เข้าร่วมการประกวดด้วยเช่นกันค่ะ
ซึ่งจะเข้าข่ายความผิดที่ต้องแจ้ง ข้อหานะครับตามความผิดพรบความควบคุมโรคพรกฉุกเฉิน ซึ่งขณะนี้เนี่ยยังไม่สามารถระบุได้ว่าจำนวนของผู้ที่ต้องถูกดำเนินคดีจะมีทั้งหมดกี่ราย เพราะว่าต้องให้ทางพนักงานสอบสวนดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานก่อน หลังจากนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลมักกะสันก็จะมีการเตรียมเรียกผู้จัดการประกวดมิสแกรนด์สมุทรสาคร 2021 มาให้ข้อมูล หลังตัวแทนสำนักงานเขตห้วยขวางได้เข้าแจ้งความเอาผิดเนื่องจากพบการฝ่าฝืนไม่สวมหน้ากากอนามัย จนเกิดการแพร่ระบาดไปยังกลุ่มนางงามและพี่เลี้ยงหลายคนครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ